คือผมอ่ะเคยแบบกวนตีนแหละ
อืม
คือเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ร้อยวันพันปีไม่เคยแบบใส่บิกินี่
อ่า อ่า อ่า
เออแล้วเหมือนวันนั้นเขาคงได้ความกล้าสักอย่างไปเที่ยวทะเลใส่บิกินี่
อ่า อ่า
แล้วเราก็ไปคอมเมนต์โอ้ยทะเลเดือด <laughs> ไปกะจะไปกวนตีนเฉย
<laughs> อ่า
เออจะไปกวนตีนเฉยแฟนเห็น
อ่า อ่า
เออนางนางเห็นก็แบบไม่พอใจที่ไปคอมเมนต์อะไรที่ดูแบบลามปามดูทะลึ่งขนาดนั้น พูดเลยนะ ไม่รู้พี่ใหม่เป็นไหม
อ่า
ผมเป็นคนที่ไลค์ได้โดยที่ไม่คิดอะไรอะ double click อะ
อ่า อ่า
ไปได้เรื่อยๆอะอ่าโอเคอะไรเงี้ยได้เรื่อยๆ
อ่าพี่ก็เป็นพี่ก็เป็นเหมือนกันคือแบบว่ากดไม่ได้คิดอะไรอ่ะเห็นก็แบบอ่ะกดให้กำลังใจนิดนึงก็กดไลค์ตึ๊ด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 แล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ไอ จี มันมีฟังก์ชันที่มันจะบอกด้วยว่าเพื่อนเราคนไหนกดไลค์อันนี้ไว้
ไปกดไลค์วงขึ้นมาเลยนะ
โคตรแบบโคตรแบบมึงแฉกูมากอ่ะ
ใช่หนูเห็นเพื่อนกดอะไรหนูก็โอ้
เออ พี่ไปเห็นเพื่อนไปกดสาวๆเนี่ยมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วนี่คือแบบโอ้เลิกเลิกกดเลยเลิกกดหมดเลยไม่กดให้ใครสักคนเลยอ่ะ
โชว์ประวัติหมด
เออ
เออพูดตรงๆว่าการกดของพี่อ่ะอาจจะเหมือนพี่โยคือกดไปอย่างนั้นอ่ะกดไปก็คือกดมันง่ายอ่ะก็
ตอน
อืมอืม
คือกด
โสดหนูก็เป็นอย่างนั้น
อ่ากดแต่ว่า
เออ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 
หนูกดทุกอันเลย
เออแต่แบบพอนึกดูอ่ะอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยเวลาเจอผู้หญิงใหม่ๆใช่ไหมเวลาสนใจใครจะจีบกันเงี้ยเราไม่ค่อยสืบไง
อืมอืม อืม
เราไม่ค่อยแบบว่าไปดูว่าเขาไปไลค์ใครอะไรบ้างแต่ผู้หญิงเป็นถูกไหมประวัติเราไม่ดีไงเกิดสมมติว่าอ่ะอยู่โหคนนี้แบบเอ้ยรู้สึกดีกับเราแล้วเขาไปเข้าไปดูเอ้ยผู้หญิงคนนี้ใครวะเข้าไปดูหุ้ยโหพี่แม่งไปกดไลค์เขาแม่งเกือบทุกรูปเลยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ถ้าเป็นอดีตหนูหนูไม่ไม่สนใจ
จริงมั้ยเนี่ย
จริง
เอาเป็นอดีตไปแล้วผ่านแล้ว
กดไลค์อดีตไม่สนใจแต่ปัจจุบันโฟกัส
อ่า
แล้วถ้าอนาคตเขายังกดอยู่อ่ะ
เออเลอร์
<laughs>